ฮัลโหลที p att, p ่เชอร์แอนด์เอเวอรีว ok ันมายเนมอิสพรพิพัฒน์พีเพมอ่านิคเนมอิสอาร์มคอลินซีวอร์กิ่งอ่าเอสอาคอมมูนิตี้เดเวลอปเปอร์อินอาหูกวางลิสิกทรับสแกร์ประจวบคิริขันอ่าเซอเออไอพาวเวอร์เซอร์วิธทูเดอะเอรีนีบอนด์แอนด์เดือดซิเบิร์ลอิมคอลินซีอินกรูบรีประจวบคิริขันอินอาสวิตคอนฟิวลีดอิสอามายคอน ทุกวันอิติวิธรรมทุกฮาร์เวิตเดอะโปรดักต์ทูเซลออนเดอะมาร์เก็ตทูทอส์วูอินอินเทอร์เรสต์เดตเดอะคอนอิสแคนบียูสนะทูแม็กโฟลิทเดซเซดแอนดิชเชอร์ดิชชี่อ่าฟอลโลว์มีทูเดอะออยล์พาม This is my oil palm. The oil palm is product uh vegetable oil. Uh, thank you teacher and everyone. See you okay.